สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทองคำที่ราคานี้พุ่งแบบทะลุสถิติใหม่ไปเลยเอ่อข้อมูลที่เราจะมาแกะกันวันนี้มาจากรายงานเชิงกลยุทธ์ชิ้นหนึ่งเลยครับ ที่เขาไปวิเคราะห์สิ่งที่เรียกว่าตลาดกระทิงเชิงโครงสร้างของทองคำนี่แหละ ภารกิจเราวันนี้ก็คือจะมาล้วงลึกกันครับว่า เอ๊ะ อะไรมันขับเคลื่อนราคาอยู่เบื้องหลัง แล้วไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่งเริ่ม หรือว่ามันใกล้จะเป็นฟองสบู่แตกแล้ว แล้วก็ไอ้เป้าที่เขาพูดกันเยอะๆ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ยมันยังไงกันแน่
ค่ะ คือความน่าสนใจของรายงานนี้นะคะ มันอยู่ตรงที่เขาไม่ได้มองแค่ปัจจัยสั้นๆนะคะ แต่มันมองลึกลงไปถึงเอ่อการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างใหญ่ๆ ในระบบการเงินโลกเลย ซึ่งอันนี้แหละค่ะที่อาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางทองคำไปอีกนานเลย
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่ภาพปัจจุบันกันก่อนเลย ตอนนี้ต้นเดือนตุลา หกแปด ใช่ไหมครับ ราคา spot นี้เกือบเกือบ สามพันเก้าร้อย เหรียญแล้ว จุดสูงสุดเหมือนจะแตะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วล่าสุดก็แถวแถว สามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งบ้านเราทองแท่งก็ไปนู่นเลย ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท โห ถ้าเทียบปีก่อนหน้านี้คือโตมา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์กว่าๆ แรงจริงครับ การที่มันทะลุแนวต้านสำคัญ สามพันแปดร้อย มาง่ายๆ แบบเนี้ยมันบอกอะไรเราบ้างครับ
มันบอกว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อวัฏจักรเศรษฐกิจ หรือการเก็งกำไรธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะค่ะ รายงานเขาชี้เลยนะคะว่ารากฐานมันลึกกว่านั้นเยอะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตความน่าเชื่อถืออะค่ะ ที่กำลังเกิดกับสินทรัพย์หลักของโลกเลย อย่างดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
วิกฤตความน่าเชื่อถือ อ๋อ หมายถึงไอ้เรื่องหนี้สาธารณะสหรัฐใช่ไหมครับ ที่แบบทะลุ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว เห็นว่าประมาณ สามสิบ ล้านล้านนี่เป็นหนี้ที่คนทั่วไปถือครองอยู่ แล้วการขาดดุลงบประมาณต่อเนื่องแบบนี้ มันส่งผลยังไงครับ
คือผลกระทบมันชัดเจนมากค่ะ มันไปบั่นทอนความเชื่อมั่นในวินัยการคลังของสหรัฐ แบบว่าอย่างรุนแรงเลยทำให้นักลงทุนก็เริ่มมองหาอะไรที่มันปลอดภัยกว่า แล้วทองคำก็เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้พอดีในฐานะที่เขาเรียกว่า policy hedge อะค่ะ
Policy Hedge ประกันความเสี่ยงด้านนโยบาย
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเป็นสินทรัพย์ที่แบบเชื่อว่าน่าจะยังคงมูลค่าได้ดี แม้ว่านโยบายการคลังการเงินของสหรัฐจะดูเอ่อไม่แน่นอนหรือน่ากังวล
แล้วสัญญาณที่ว่านักลงทุนต่างชาติเริ่มถอยๆ นี้มันชัดเจนแค่ไหนครับ
ชัดเจนมากค่ะ ตัวเลขมันฟ้องเลย คือสัดส่วนการถือครองพันธบัตรสหรัฐของต่างชาตินี่ลดลงเยอะมาก จากที่เคยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ช่วงวิกฤตการเงินโลก ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เองค่ะ ต้นปี หกแปด ธนาคารกลางทั่วโลกเหมือนจะไม่ค่อยอยากเอ่อดูดซับหนี้ก้อนใหม่ๆของสหรัฐแล้ว แล้วก็กำลังลดสัดส่วนดอลลาร์ในทุนสำรองตัวเองด้วยต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะคะ
อ๋อครับครับ แล้วพอเขาไม่ซื้อพันธบัตรลดดอลลาร์ลงเนี่ย เงินมันไปไหนล่ะครับ
คำตอบสำคัญเลยค่ะ ที่รายงานเน้นมากๆก็คือทองคำนี่แหละค่ะ ธนาคารกลางทั่วโลกเลยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่อย่างจีน รัสเซีย ตุรกีนี่คือกว้านซื้อทองคำกันหนักมาก ปี หกเจ็ด ปีเดียวซื้อสุทธิไป พันสี่สิบห้า ตัน
โอ้โหพันกว่าตัน
ใช่ค่ะ นี่เป็นปีที่ สาม ติดกันแล้วนะคะ ที่ยอดซื้อรวมมันเกินพันตัน การซื้อเชิงกลยุทธ์ระดับนี้แหละค่ะ ที่นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่ากำลังสร้างฐานราคาใหม่ให้ทองคำซึ่งอาจจะอยู่แถวๆ สามพัน เหรียญต่อออนซ์ได้เลย
มิน่าล่ะครับ ถึงได้ยินคำว่า de-dollarization บ่อยขึ้นเรื่อย ๆ เลยช่วงนี้ การลดการพึ่งพาดอลลาร์นี่เอง
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้น โดยเฉพาะในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ อย่างตลาดพลังงานก็เริ่มมีข่าว มีการพูดคุยกันมากขึ้น เรื่องการใช้สกุลเงินอื่น ซื้อขายน้ำมัน อย่างเช่นข่าวที่ซาอุอาจจะพิจารณาใช้เงินหยวน ซื้อขายน้ำมัน
อ๋อครับ
ถ้ากระบวนการ de-dollarization นี้นั้นเร่งตัวขึ้นจริง ๆ นะคะ มันจะกระทบเสถียรภาพของระบบที่เรียกว่า petrodollar โดยตรงเลย
คือ petrodollar เอ่อ อันนี้ช่วยขยายความนิดหนึ่งได้ไหมครับ มันสำคัญยังไงกับเรื่องนี้
ได้ค่ะ คือระบบ petrodollar เนี่ย มันเป็นข้อตกลงที่มีมานานแล้วนะคะ ที่กำหนดให้การซื้อขายน้ำมันส่วนใหญ่ในโลก ต้องทำด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐ ระบบนี้ล่ะค่ะที่เป็นเหมือนเสาหลัก ค้ำจุนความต้องการดอลลาร์ทั่วโลกมาตลอด ทีนี้ถ้าการซื้อขายน้ำมันมันเริ่มเปลี่ยนไปใช้เงินสกุลอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ ความต้องการดอลลาร์มันก็จะลดลง ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อค่าเงินสถานะของดอลลาร์ได้รุนแรงเลย และนี่คือเงื่อนไขสำคัญที่รายงานมองว่าอาจจะผลักดันราคาทองคำไปถึงเป้า สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญได้
ค่ะ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญ ฟังดูสูงมาก ๆ เลยนะครับ เป้านี้มันมีความเป็นไปได้จริงแค่ไหนครับ หรือว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรพิเศษมาก
ต้องย้ำเลยค่ะว่านี่เป็นเป้าหมายในสถานการณ์ที่แบบกระทิงสุดขีดจริง ๆ นะคะ extremely bullish มันต้องอาศัยการเร่งตัวของ de-dollarization แบบมีนัยยะสำคัญมาก ๆ ควบคู่ไปกับวิกฤตความเชื่อมั่นในดอลลาร์ที่รุนแรงจริง ๆ บางรายงานเขาก็ประเมินโอกาสไว้แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเห็นราคาเข้าใกล้ ๆ สี่พัน เหรียญภายในสัก หกถึงเก้า เดือนข้างหน้า ถ้าเกิดภาวะ stagflation คือเงินเฟ้อสูง เศรษฐกิจไม่ค่อยโต พร้อมๆกับ de-dollarization ที่เร่งตัวขึ้นมากๆ ค่ะ
เข้าใจครับ แล้วความเสี่ยงล่ะครับ การปรับฐานมีคนเปรียบเทียบกับช่วงปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง เหมือนกัน ที่ทองขึ้นแรงๆ แล้วก็ลงหนัก
ค่ะ ความเสี่ยงปรับฐานทางเทคนิคระยะสั้นๆ เนี่ยมีอยู่จริงค่ะ เพราะราคามันก็ขึ้นมาเร็วแรงใช่ไหมคะ แต่ว่าปัจจัยพื้นฐานรอบนี้มันต่างจากปี สองพันสิบสอง เยอะมากค่ะ ตอนนั้นเหมือนโลกกำลังฟื้นตัว แต่ปัจจุบันเรากำลังเจอวิกฤตหนี้วิกฤตความน่าเชื่อถือที่เป็นเชิงโครงสร้าง ซึ่งมันไม่เหมือนเดิม การที่ธนาคารกลางต่างๆ ยังคงซื้อทองคำต่อเนื่อง แถวๆ สามพัน เหรียญเนี่ย ก็น่าจะเป็นแนวรับสำคัญที่ช่วยจำกัดการปรับฐานรุนแรงได้ ดังนั้นการปรับฐานระยะสั้นก็อาจจะถูกมองเป็นโอกาสซื้อสะสมเชิงกลยุทธ์มากกว่า ตราบใดที่ปัจจัยโครงสร้างหลักๆ มันยังอยู่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วคำแนะนำที่ว่าตราบใดที่ indicator ยังเขียว ให้ขี่มันไปเรื่อยๆ หรือโลภมากเนี่ย ในบริบทนี้เราควรตีความยังไงดีครับ
ค่ะ คือคำว่าโลภมากในบริบทของตลาดกระทิงเชิงโครงสร้างแบบนี้นะคะ มันไม่ได้หมายถึงการเก็งกำไรสั้นๆ แบบเข้าๆออกๆ แต่เขาหมายถึงการถือครองต่อเนื่องระยะยาว หรือ long term accumulation เพื่อจับการเคลื่อนไหวของแนวโน้มใหญ่ๆอะค่ะ ส่วนพวกเครื่องมืออย่าง trailing stop ที่พูดถึง มันก็เป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่ง ช่วยให้เราปกป้องกำไรส่วนหนึ่งไว้ แต่ก็ยังปล่อยให้ราคามันวิ่งต่อไปได้ถ้ามันยังขึ้นอยู่ แต่ก็ไม่ควรรีบขายเร็วเกินไปจนพลาดโอกาสใหญ่ ๆ สัญญาณอันตรายจริง ๆ ที่ต้องระวังคือการเปลี่ยนแปลงปัจจัยพื้นฐานสำคัญสำคัญมากกว่าค่ะ เช่นอยู่ๆสหรัฐแก้ปัญหาหนี้ได้ หรือธนาคารกลางกลับลำมาเทขายทองคำอะไรแบบนั้น
ครับผม
สรุปได้ว่าการทะยานของทองคำรอบนี้นะคะ มันเป็นมากกว่าแค่เรื่องราคาจริง ๆ มันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ในระบบการเงินโลกเลย ทั้งจากเรื่องหนี้สหรัฐ การปรับยุทธศาสตร์ของธนาคารกลาง หรือกระแส de-dollarization ทองคำตอนนี้ก็เหมือนทำหน้าที่เป็นกรมธรรม์ประกันภัยระดับมหภาคต่อความไม่แน่นอนต่างๆ เหล่านี้ค่ะ
ครับชัดเจนมากครับ และนี่ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราลองไปคิดกันต่อ ในเมื่อธนาคารกลางทั่วโลกเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับทองคำมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบแบบนี้ มันอาจจะกำลังบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับบทบาทในอนาคตของเงินกระดาษ หรือ fiat currency ที่ออกโดยรัฐบาล เทียบกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างทองคำในสถาปัตยกรรมทางการเงินโลกในทศวรรษข้างหน้า ลองไปขบคิดกันดูครับ